โอ้ย โครงการคนละครึ่งพลัสสร้างกระแสฮือฮาอย่างไม่น่าเชื่อด้วยยอดใช้จ่ายในช่วง 4 วันแรกที่ทะลุ 8.4 พันล้านบาทไปแล้ว ซึ่งอาจเป็นสัญญาณที่ดีต่อเศรษฐกิจไทย แต่จะยั่งยืนหรือไม่ ลองมาค้นหาความจริง และรายละเอียดที่น่าสนใจกันเถอะ กระทรวงการคลังได้อัปเดตข้อมูลล่าสุดของโครงการคนละครึ่งพลัสจนถึงเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ยอดใช้จ่ายรวมได้เพิ่มขึ้นมาถึง 8,748.50 ล้านบาท โดยแบ่งออกเป็นส่วนแบ่งจ่ายจากรัฐบาลอยู่ที่ 4,321.6 ล้านบาท และส่วนที่ประชาชนจ่ายเองอีก 4,426.9 ล้านบาท นี่แสดงให้เห็นว่าประชาชนไทยกำลังใช้โอกาสนี้ในการจับจ่ายใช้สอยกันอย่างกระตือรือร้น ซึ่งอาจช่วยกระตุ้นตลาดและธุรกิจต่างๆในช่วงหลังโควิดได้ไม่น้อย นอกจากนี้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการและผ่านการตรวจสอบข้อมูลแล้ว ก็มีจำนวนมากถึง 792,804 ราย ซึ่งหมายความว่ามีตัวเลือกสินค้าและบริการให้เลือกมากมายสำหรับผู้ใช้โครงการนี้เริ่มเปิดใช้งานมาตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาและยังคงเดินหน้าต่อไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 นายวินิต วิเศษสุวรรณภูมิ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ได้เปิดเผยว่าประชาชนสามารถใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมได้ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาโดยใช้ G-Wallet ในแอปพลิเคชัน เป๋าตัง และที่สำคัญไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายให้เต็มสิทธิ์ 200 บาท ในแต่ละวันสามารถใช้แบบยืดหยุ่นได้ตามความต้องการเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม โครงการนี้มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ชัดเจน เพื่อป้องกันการใช้ผิดวัตถุประสงค์ตามที่โฆษกกระทรวงการคลังย้ำไว้การใช้จ่ายต้องเป็นการซื้อขายสินค้าและบริการเฉพาะเช่นบริการนวดสปาทำเล็บทำผมและขนส่งสาธารณะเท่านั้น จะไม่ครอบคลุมสินค้าอย่างสลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบบัตรกำนัลบัตรเงินสดหรือบริการชำระล่วงหน้าแบบอื่นๆ เพื่อให้มั่นใจว่าทุนจากรัฐถูกใช้ไปในทางที่สร้างสรรค์และยั่งยืน และนี่คือส่วนที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง ผู้ซื้อและผู้ขายต้องทำธุรกรรมแบบพบหน้ากันโดยตรง พร้อมสแกน QR Code เพื่อชำระเงิน ไม่สามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์ หรือคนกลางได้ยกเว้นกรณีพิเศษ อย่างการใช้สิทธิ์ผ่านแพลตฟอร์มส่งอาหารที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งบางคนอาจเห็นว่าเงื่อนไขนี้เข้มงวดเกินไปหรือจำกัดสิทธิ์แต่ในทางกลับกันก็ช่วยป้องกันการฉ้อโกงได้ดีหากคิดดีๆมันเหมือนกับการส่งเสริมการซื้อขายในท้องถิ่นแบบใกล้ชิดช่วยเศรษฐกิจชุมชนจริงๆหรือเปล่า อย่างเช่นใครอยากลองนวดหลังวันเหนื่อยๆ หรือนั่งรถเมล์ไปไหนมาไหน โดยไม่ต้องจ่ายเต็มจำนวนก็ทำได้ง่ายๆผ่านโครงการนี้ ซึ่งน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีของการสนับสนุนกิจกรรมประจำวันที่ทุกคนเข้าถึงได้ แต่จะบอกว่าไม่มีข้อโต้แย้งเลยคงไม่จริง เพราะนี่คือประเด็นที่ถกเถียงกันได้ การแจกเงินกระตุ้นแบบนี้ช่วยประชาชนจริงหรือแค่กระตุ้นการบริโภคแบบผิวเผิน หรือแม้แต่การยกเว้นสินค้าบางอย่างอาจถูกมองว่าอคติหรือไม่เหมาะสมคุณคิดเห็นอย่างไร มองว่ามันเป็นโอกาสดีต่อเศรษฐกิจไทย หรือมีข้อกังขาในจุดไหนบ้าง มาคุยกันในคอมเมนต์สิเพื่อให้เราได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันอย่างสร้างสรรค์